ครับวันนี้เราก็จะมาส่ง quest ที่ตะแกะนี่ฮะเราต้องต้องใส่เซตที่มันเป็นมงคลนะฮะ อันดับแรกเราก็รับ quest ก่อนเลยครับ นี่ครับรับ quest ตรงนี้ ทำไงครับพี่ท็อป ทำการวิ่งเข้าไปเลยครับ โอ้ ฟุบว้าของดีมาก่อนเลยครับมาสดาครับ ครั้งที่สองครับครั้งที่สองทำไง ครั้งที่สองต้องทำอย่างนี้ครับ กดดีกูเอานี้เว้ยกูเอานี้ให้มึง รับ quest แล้วก็รับ quest ใหม่ รับ quest ใหม่ครับ ขอทีครับขอทีครับพี่ท็อปขอทีพี่ท็อป พี่ท็อปขอทีโอ้ ปุ๊บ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  ใช่หน่อยได้อะไรเอ่ย อะไรวะ ได้อะไรอ่ะ ว้าว สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย พีกับพีโอ้โห อ๋อขอบมือเรียบขอบมือเรียบ โอ้ทำได้ไหนอ่ะนี่เร็วนี่เร็วอ๋อ <laughs> ดูท่าทางเขาสิ สุดยอดจริงๆชุดนี้ ก็ดากอนิกเอ้ไม่ใช่มาสดามังกรใช่ไหมครับ ครับโอ้ นี่เซนเซีย อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะครับ เอฟหกดูสิ ลายก็ไม่ธรรมดาเลย ก็เหมือนมาสดาทั่วไปนะ ใช่ไหมครับ เนาะ บอกแล้วต้องใส่เซตที่มันเป็นมงคล โอ้โห นี่พี่ท็อปดูดิ
เทซ่าเทซ่าสตองโฮมาแล้ว
พี่ท็อปดูดิพี่ท็อป นี่ดูนี่ดูนี่โอ้เดินเดินสบายชิวๆชิวๆ
เดเดเทซ่าเทซ่าสตองโฮไว้
บอกแล้วต้องใส่เซตมงคล ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วอะจบคลิปแค่นี้พอมั้งนะ กว่าจะมาอัดได้ ช่างยาวนานเหลือเกิน ชุดเกราะเอ้า ชุดเกราะเลบูหาย
อืม
เกราะเลบูหาย หายจริงพี่ท็อปไม่ได้พูดเล่น
อะไร
ช่วยผมหาดิ
ก่อนอะไร
อ๋อนี่ไง โอ้ เราหายหายใจหมด ถุย ใจหาย นี่ น่าจะเป็นแบบ Minecraft นะหันดูข้างหน้าได้ นี่ครับนี่เราก็ลาไปกับเซตนี้ บ๊ายบาย
Hold up.
Swirl.